สนธินะครับลิ้มทองกุลฟันธงนะฮะว่า จะมีการล้างไพ่ นะ ล้างไพ่เกิดขึ้น นะครับเพราะว่า การเมืองนี่ สุดท้ายพอถึงที่สุดสุดท้ายเนี่ยนะครับ มันไปไหนไม่ได้เนี่ยนะมันก็ต้องล้างไพ่ นะ แต่นะครับแอดมินเชื่อว่าคงไม่ถึงล้างไพ่หรอก มันไม่จำเป็นจะต้องถึงขนาดนั้นหรอกแอดมินว่า นะ เออ แค่ รอสักพักกับรอสักพักรอให้กฎหมายเขาดำเนินการไปเรื่อยๆรอให้กระบวนการนะครับล้อแห่งกงกรรม ล้อแห่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระบวนการวงล้อแห่งหนึ่งหนึ่งสองมันเริ่มหมุนแล้วเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะหมุนช้าหน่อยเป็นล้อเกวียนนะล้อเกวียนหมุนช้าหน่อยแต่มันก็หมุนไปเรื่อยๆ ถึงเวลาก็ต้องยุบพรรค ถึงเวลาตัดสินไอ้พวกนี้ก็ต้องหนีต่างประเทศกันหมด ดูจากม็อบดูจากอะไรแล้วก็ปลุกไม่ขึ้น ก็ต้องถึงขั้นมาสร้าง อะไรอะมาแปลเป็นสัญลักษณ์เป็นแปลเป็นหอหีบแปลเป็นคอควายอย่างนี้ แกนนำก็ติดคุกไปเรื่อยๆติดคุกไปเรื่อยๆไอ้ทนายอานนท์ตอนนี้ติดคุกอยู่นะครับโดนถอนประกันแล้ว ก็นี้ก็เหลือแต่บก.ลายจุด ขนาดชุมนุมยังต้องมาขอโทรโข่งเลยคิดดูสิไม่ลงทุนเลยบอก ช่วงนี้ผมจะประกาศชุมนุมแต่ว่าไม่มีโทรโข่งขอบริขอบริจาคโทรโข่ง ขนาดโทรโข่งยังไม่มีเลยคิดดูสิ และที่สำคัญนะครับเหตุปัจจัยเงื่อนไขในการชุมนุมเนี่ยมันไม่มี มันก็เลยปลุกไม่ขึ้นไม่เหมือนสมัยทักษิณนะ สมัยทักษิณมันยังมีเงื่อนไขว่ามันจะนิรโทษกรรมสุดซอยกัน คนก็เลยออกมา แต่นี่มีอะไรอ่ะ ขนาดโพลเห็นไหมฮะโพลยังบอกเลยเนี่ยเขามีการไปสำรวจโพลบอกว่า อ่าถ้าก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเนี่ยคุณคิดว่าจะเกิดม็อบไหมเนี่ยเขายังมีสำรวจเลยบอก เกิดมีม็อบแต่ว่าคุมได้อะไรอย่างเงี้ยประชาชนก็ยังบอกเลย ฉะนั้นจะถึงรัฐประหารไหมเนี่ยก็คงจะ ไม่ไม่ถึงหรอกครับดูจากสถานการณ์แล้ว เพราะรัฐประหารเนี่ยมันต้องถึงขั้นนู่นน่ะเหลืองแดงจะก่อม็อบชนกันน่ะ ประเทศมันไปต่อไม่ได้อย่างนั้นแต่อันนี้ประเทศมันไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ นะ มันไม่ได้มีม็อบมาปิดถนนเป็นปีขนาด ม็อบไล่อีปูปิดถนนเป็นปีนะครับ ต้องถึงขนาดนั้นแหละ แล้วไม่ได้มีม็อบเดียวนะมีม็อบหลายจุดเลย ม็อบกปปส ปิดทั้งห้าแยกลาดพร้าวปิดตรง แอดมินจะไม่ได้ปิดหลายที่อ่ะ นะ ถึงขั้นปิดเป็นปีๆอ่ะ นะครับ ขนาดนั้นไม่ใช่ว่ามาแปลอักษรแล้วกลับบ้านอย่างเงี้ยโอ้กระจอกมาก นะ อืม มาปิดแยกราชประสงค์ สามทุ่มกลับบ้านอย่างเงี้ยมันมัน มันไม่ได้ถึงขั้นประเทศต้องหยุดชะงัก นะเขาก็ไปเที่ยวตรงอื่นได้นะครับคนก็หนีได้นะ และที่สำคัญเนี่ยมาก็มาแค่ไม่กี่คนนะ เออ และแผนที่จะสร้างความวุ่นวายแบบตรงที่ดินแดงเนี่ยมันก็ ไม่มีแล้วเพราะว่า โดนจับกันหมดแล้ว คนตาสว่างกันหมดแล้ว นะเพราะว่าที่ไปทำทำกันโดนจับกันหมดไม่มีใครไปช่วยแล้ว เออเวลาติดคุกเขาก็มาเป็นสสกันเห็นไหมนายพลโตโต้อะ เออ นะครับก็ปล่อยให้ไอ้พวกแกนตามทั้งหลายติดคุกไอ้แกนนำก็มาเป็นสส เท่ๆ เนี่ยฉะนั้น บอกได้เลยครับว่างานนี้ส่วนที่ฟันธงพลาดแล้ว
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ